วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปร่วมบุญใหญ่ร่วมบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า 71 ปีกันที่วัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงินอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรซึ่งในขณะนี้ทางวัดได้ดำเนินการบูรณะอุโบสถหลังนี้อยู่ค่ะโดยได้มีพิธีตอกเสาเข็มเอกไปเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาในการบูรณะอุโบสถเก่าแก่อายุ 71 ปีในครั้งนี้เนื่องจากโบสถ์หลังนี้ได้มีการชำรุดทรุดโทรมมีน้ำท่วมต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีและหลังคาโบสถ์ได้สร้างมาจากไม้จึงทำให้หลังคารั่วซึมใช้ในการทำกิจของสงฆ์ไม่สะดวกค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินตำบลท้ายน้ำอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรได้มีงานตอกเสาเข็มเอกเพื่อการบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถเพื่อให้พี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญวันนี้เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีที่ทางวัดโดยอาตมาพร้อมด้วยคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทั่วไปได้มาร่วมกันดำเนินงานในการที่จะตอกเสาเข็มเอกเพื่อให้พี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพเสาโบสถ์บ้างเป็นเจ้าภาพหน้าต่างบ้างเป็นเจ้าภาพบานประตูบ้างอุโบสถหลังนี้สร้างเมื่อปี 2495 เพราะบริเวณที่วัดท้ายน้ำนี้เป็นสถานที่น้ำท่วมจึงทำให้อุโบสถหลังนี้ชำรุดไปมากมายเพราะข้างบนนั้นเป็นเครื่องไม้ไม่ใช่ปูนเพราะฉะนั้นก็จึงขอเชิญชวนพี่น้องท่านสาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถณวัดท้ายน้ำนี้ก็ขอเชิญร่วมอนุโมทนาได้ท่านใดมีความประสงค์ที่จะมาร่วมอนุโมทนาก็มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเงินที่จะให้ญาติโยมได้ไปเช่าบูชากันเพื่อนำปัจจัยต่างๆเหล่านั้นมาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถนี้ให้แล้วเสร็จสืบไปก็ขอเจริญพรณที่วัดท้ายน้ำวัดเก่าหลวงพ่อเงินได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ขอเจริญพร
สวัสดีค่ะ ดิฉันลุงวิการอมรบุญยสิทธิ์ทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นโยมอุปถัมภ์ของวัดท้ายน้ำมาเนิ่นนานแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันดีที่ทางวัดท้ายน้ำของเราได้ลงเสาเข็มเอกเพื่อที่จะบูรณะอุโบสถหลังใหม่ ดิฉันขอเรียนเชิญพี่น้องให้มาช่วยกันร่วมบูรณะอุโบสถหลังใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้อุโบสถหลังเก่า ถ้าเราจะทำกิจของสงฆ์ก็ไม่สะดวกเท่าที่ควรค่ะ เราถึงอยากบูรณะอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา เวลาฝนตกน้ำก็จะท่วมแล้วก็หลังคารั่วทำกิจของสงฆ์ไม่สะดวกค่ะ การที่เราจะสร้างโบสถ์หรือว่าบูรณะอุโบสถ ไม่ใช่ว่าเราจะได้แบบปี2ปีเราทำอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ อยู่เป็นร้อยๆปีค่ะ บุญใหญ่ครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนด้วยนะคะ ถ้าท่านใดมาแล้วเราจะมีวัตถุมงคลที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสมทบทุนบูรณะอุโบสถหลังใหม่ของวัดท้ายน้ำซึ่งจะมีรุ่น 215 ปีชาตการ และก็รุ่นร่วมสร้างอุโบสถ แล้วก็มีเหรียญจอบรุ่นสร้างอุโบสถเหมือนกัน และมีอีกหลายๆรุ่น ซึ่งทางวัดได้จัดทำให้พี่น้องได้มาร่วมเช่าบูชา เพื่อที่จะได้ทุนตรงนี้ มาร่วมบูรณะอุโบสถหลังใหม่ของวัดท้ายน้ำทุกๆรุ่นที่เราสร้างขึ้นมาจะมีจำนวนจำกัด ถ้าเราจำหน่ายหมดไปแล้วก็คือหมดนะคะก็อยากให้พี่น้องเข้ามาร่วมทำบุญ เพื่อจะได้มีทุนในการบูรณะอุโบสถในครั้งนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญพี่น้องที่มีจิตศรัทธาให้มาร่วมทำบุญ มาร่วมกันสร้างบูรณะอุโบสถหลังใหม่ในครั้งนี้กราบขอบพระคุณมากค่ะ
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมสั่งสมบุญ ร่วมสมทบทุนในการบูรณะอุโบสถเก่าแก่กว่า 71 ปีหลังนี้ที่วัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงิน อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตรค่ะ